มาอ่ะห้าสี่สามสองอ่ะสวัสดีค่ะน้องฟรีนค่ะสวัสดีด้วยนะคะอ่า
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้กับงาน้ที่มา
โอ
อืมไทยของไทย
ก็จริง ๆ ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะเพราะว่าเป็นปีแรกที่ฟรีนได้
ค่ะ
เอ่อ ร่วมงานกับ ICONSIAM แล้วก็เป็นงานลอยกระทงครั้งแรกด้วยของฟรีน
ค่ะ
แล้วก็ครั้งแรกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็เป็นชุดไทยจักรพรรดิครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
อืมพูดถึงชุดเออพูดถึงชุดก่อนละกันเป็นยังไงบ้างความพิเศษเออ
วันนี้ได้ ค่ะของเราเป็นชุดไทยจักรพรรดิ
ใช่ ก็เป็นชุดไทย เอ่อ จักรพรรดิที่ คือ accessory ของฟรีนตอนนี้ทั้งหมดเป็นทองคำแท้อะค่ะ
ค่ะ
คือจะ จะเห็นตรงนี้ที่เป็นรอยนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาหนัก มาก จริง ๆ
เออ
ซึ่งก็
แต่ว่าวันนี้สวยแพง
สวยแพงค่ะ
สวยและแพง
จริง ๆ สวยมาก แล้วก็คือ คือมันงดงามมาก ๆ เลย ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
อืม สำหรับตัวเราเป็นยังไงบ้าง เพราะถือว่าเราก็เหมือนเป็นแบบว่าสามารถเป็นสื่อให้กับชาวต่างชาติได้เห็นความงดงามของชุดไทยพระราชนิยมด้วย
อุ๊ย จริง ๆ ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ ที่ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการใส่ชุดไทย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ ICONSIAM จริง ๆ อยากให้ทุกคนได้เห็น ทั่วโลกได้เห็นว่า เออ ชุดไทยของเราสวยมาก แล้วก็มันปราณีตมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ อืม กว่าจะได้แบบเป็นแผ่น เป็นผืน อันนี้คือปักมือหมดเลยนะคะ หนูถามพี่ข้างหลังที่แต่งตัวให้หนูมา เป็นคุณครู
ค่ะ
ก็ถามคุณครูว่าแบบ "ครูคะ อันนี้คือกรรมวิธีมันเป็นยังไง?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ต้องเย็บทีละ ทีละ เขาเรียกว่าอะไร ทีละ ทีละด้ายเลยอะค่ะแล้วก็
คือเขาก็เย็บกับ ยัดบนตัวเราไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ประณีตมาก ส่วน ส่วนเครื่องประดับก็เหมือนเป็นทองคำแท้ที่น่าจะตีกันแบบ อยากให้ทุกคนเห็น detail ว่ามันแบบ
อา
ละเอียดมากค่ะ
แสดงว่าตอนที่เราเห็นแบบว่าเครื่ององค์ประกอบชุดทั้งหมดก็ว้าวมาก
ขนลุกคักเลยค่ะ
ค่ะ
มาก ๆ ใช่ ขนลุกมาก คือเห็นแล้วพอ พอได้ใส่ทั้งหมดแล้วก็รู้สึกแบบ โอ้ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ดีใจมาก
ค่ะแล้ววันนี้ก็วันลอยกระทงด้วยเนาะเป็นวันแบบวันสำคัญอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ ก็แฟน ๆ น่าจะแบบสนุกวันลอยกระทง ก็จะได้แบบว่าลอยทุกข์ลอยโศก จะได้แฮปปีกันวันลอยกระทงค่ะ
ค่ะพอปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นไงบ้างคะมาแบบว่าพูดถึงพระราชกรณียกิจอะไรเงี้ยมาใส่ชุดไทยของพระองค์ท่านรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกระลึกถึงค่ะ ก็ ก็รู้สึกว่าพระปรีชาสามารถด้าน ด้านแฟชั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะของเราคนรุ่นใหม่ คน Gen ใหม่เนาะ ได้เห็นพระอัจฉริยภาพของท่านที่แบบ
ค่ะ ใช่คือ คือหนูรู้สึกว่ามัน
ศึกษาได้
มัน timeless มาก คือ
ค่ะ
ไม่ว่าจะกี่ยุคสมัยอะ ชุดไทยก็ยังเป็นอีกหนึ่งชุดที่รู้สึกว่าใส่กี่รอบก็ ก็ภูมิใจ แล้วก็รู้สึก รู้สึกเป็นเกียรติจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสจะใส่ให้ครบ แปด แบบนั้นไหมคะ?
โอ้ น่าสนใจนะคะ ถ้า ถ้ามีโอกาสก็ยินดีมากค่ะ
ค่ะแล้วแล้วพอเห็นตัวเองลุคลุคแบบว่าสาวไทย
นี่เออ
อา
เต็มเหนี่ยวอันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึก ไม่เคย เห็นมาก่อน
แบบสวยงาม
เออ
ใช่ แล้วก็ต้องเหมือน เหมือนหนูต้อง เขาเรียกว่าอะไรใส่ใส่ inner ใหม่
เรียบร้อยไปเลย
เพราะว่าปกติหนูจะดุ๊กดิ๊ก
อา
ๆ ใช่เปล่าคะ
ค่ะ
พอใส่ชุดไทยปุ๊บก็จะเป็นแบบ
ค่อยๆเดินจะ <laughs> เออ
สำหรับวันนี้บนเวทีเราก็เลยงามอย่างไทย
ก็ต้องค่อย ๆ เดิน ค่อย ๆ พูดเรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
เรียกว่าแบบว่าอ่อนช้อยงดงาม
อ่อนช้อย ประณี ตเลยค่ะ
ค่ะ คือคือถ่ายละครก่อนหน้านี้หรือว่าทำงานก่อนเคยใส่ชุดไทยเต็มแบบนี้ไหมคะ
เคยมีครั้งหนึ่งที่ ที่เล่นซีรีส์ปิดพักที่ต้องใส่ชุดเหมือน เหมือนชุดไทย ชุดเจ้าสาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้แต่งแบบ
เต็มขนาดนี้
เต็มขนาดนี้
เต็ม
อันนี้คือน่าจะที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
ค่ะ
นานไหมคะกว่าจะใส่ทั้งหมดเสร็จ
แต่งตัวใช้เวลาแต่งตัว
หนูแต่งตัวตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยง เที่ยงครึ่งค่ะ <chuckles> แล้วก็กว่าจะ finish ทุกอย่างน่าจะ สี่โมง เอ๊ย สามโมง
สี่
สี่โมง <chuckles> สามสี่
สามสี่ชั่วโมง
โมง สามสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่งหน้าผม คือผมก็ ก็ ก็แบบต้องมีเกี้ยว
เกา
มีตำแห้น่ง มีเอ่อ
อามันมี
ใช่แล้วก็ชุด
in detail
ใช่ค่ะ ชุดก็เย็บ เอ่อ สไบ โอ้ <chuckles> สามสี่
ค่ะ
ชั่วโมง
ก็ก็เลอค่าสมมงเนาะ
สวยมากค่ะ ประณีตมากเลย
อ๋อค่ะแฟนๆว่าไงบ้างคะได้ได้เช็คบ้างยังว่าเขาว่าไงบ้าง
ยังไม่เห็นเลย หนูยังไม่ได้ดูว่าแฟน
เออ
ๆ ว่าไง แฟน ๆ ว่าไงบ้างคะ
แต่ดูจากแฟนๆที่มา
แฟนๆว่าสวยไหมเนี่ย
สวยไหมคะ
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 สวย สวยมาก
สวยมาก
น่า น่าจะ น่าจะได้รับ feedback ดี ๆ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไป
ค่ะ
เหมือนเขาก็ไม่ค่อยได้เห็นเราใน
ถ่าย
ไม่เห็นลุคนี้เนาะ
ลุคนี้
โอ้ไม่ ค ไม่ค่อยเห็น นาน ๆ ทีมาก ๆ ค่ะ
เขินอยู่นะ แบบว่าต้องยิ้มหวาน
ดีใจ ดีใจค่ะ รู้สึกแบบ
อ่ะฝากกันเลยเนาะ
อะไรที่แบบไม่เคยได้ทำก็ได้ทำ ดีใจมาก
ค่ะอ่ะฝากฝากหน่อยค่ะประเพณีนะประเพณีอันงดงามชุดชุด
ก็ฝากอา ได้ค่ะ ฝาก เอ่อ ลอยกระทงที่ ICONSIAM ด้วยนะคะ ก็มาร่วมสืบสานประเพณีไทยไปด้วยกันค่ะ
อ่ะค่ะอ่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตไหมคะพี่สาว
อินเสิร์ตไหม อ่ะ อินเสิร์ต
อินเสิร์ต ต้องทำยังไงดีอันนี้?